เกิดเอ่ยเนียงสนองสโนเจ้าหอมดนใจให้อายไฟฝัน กราบไหว้วอนขอพ่อสุริยวรมัน ขอเนียงเจ้านั้น สลันปองอองสะโคน หากบุญนำพา มีวาสนาคงได้วันมาอีกหน จะร่วมสร้างฝันกลับมาเพื่อเจอหน้ามนเสียงซอคู่เสียงกองโทนยังคงมีมนบ่เคยสั่งสา พรึมโจพึมพรึมสาวกันกึมยุคไม้สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบกัน กระนกติ้งตอกรำตากะแตนตำข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินกินทุ่งกุราอยากบอกเพียงว่ามองสลา
ศิลปินหมอลำจากเมืองอีสานลูกหลานจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมแล้วที่จะนำพาแฟนๆพบกับความสุขความบันเทิงในช่วงนี้กับหมอลำสาเกตนครศิลป์ครูเบลอลังการโชว์ทีมงานหมอลำสาเกตนครศิลป์ครับขอนำพาแฟนๆย้อนไปถึงยุคพระเจ้าพระบรมันที่หนึ่งและพระเจ้าพระบรมันที่สองในยุคของเขมรพระนครในยุคอาณาจักรของโบราณนั่นคือเรื่องราวประติมากรรมฝาผนังย่อมนำเรื่องรำอัปสราที่มีท่ารำสวยอ่อนช้อยงดงามทีมงานหมอลำสาเกตนครศิลป์ขอนำพาแฟนๆมาพบกับและสัมผัสบรรยากาศงานโชว์ในช่วงนี้ครับส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆ
หักบ่าวบออีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบออีสานใต้ หักบ่าวบออีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบอ อีสานใต้ น้องหักหักจนหมดใจ น้องหักหักจนหมดใจสิเห็นจังใดจังสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนฮักเทผู้บ่าวค่ะแม่บอกก็ใช้แดนตัวน้องนี้คนฮักเทผู้บ่าวค่ะแม่บอกก็ใช้แดนอยากได้อายนี่มาควงแขนอยากได้อายนี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา เอ บองจ้าบองจ้ามาคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้เขาสัญญาบองจ้าบองจ้ามาคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้เขาสัญญาอยากเป็นแฟนกับอายยังใจว่าอยากบอกอายเป็นแฟนอยากเขาว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนเนาะฮักเทผู้บ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนเนาะฮักเทผู้บ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าเขาแม่น้ำอายบ่เป็นอยากให้สอนร้องเลงเพลงกันหรือ เอ น้องเป็นสาวอีสานน้องพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้มน้องเป็นสาวอีสานน้องพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้มดินแดนมีเพลงเรากันตึมน้องเป็นสาวเห็นบ่าวร้องกันตึงดังจ้อพึมพรึมเป็นภาษาคำแม่ ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาเย็นซาถึงใจเทจ้องตาใจเต้นตึกตักเทผู้บ่าวพระแม่อีสานใต้ ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาเย็นซาถึงใจเทจ้องตาใจเต้นตึกตักเทผู้บ่าวเขาแม่อีสานใต้ ขอบคุณค่ะ
น้องลาจ๋า
จ้า
ท่านผู้สาวอีสานไต่สีงามปานนี้ แม่นผู้ใดสิบ่หากับเป็นบ้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มาปากหวานแท้
คนเอียงมาผู้จบผู้งามคักแท้เดี๋ยวนี้ สัญญากับอ้ายได้บ่น้องลา ว่าสิบ่ทิมบ่ป่าผู้บ่าวอีสานเหนือผู้นี้เนาะ
อย่าตัวเด้อ
อยากดีแถลงเกี้ยวคำแพงกอดยิ่งคะเนอผู้งามแท่นอนางเอ๋ยดังสวรรค์ปั้นแต่งเจ้า ไว้
บองเอ้ยบองจ้าปรับสลันเนียงอาให้หลงดีใจ ข้าแต่บองโมลวงสาวอีสานใต้
หลอกได้จังได้แนวอายหา จริง
กลับกลอกกลอกนิ่งแอบอิงสาวได้ไว้ นอ ก็ลอเลี้ยวลูบหล่อ จากถิ่นอีสานตอนบอน กระหม่อมค่ะแม่ ก็แท้กว่าหลงคำคนขาดคำหลวงก็ลอเลี้ยวหน้ามนบองเมียนกระหม่อมประมาณแล้วบองจ้า
วาสนา นำพามาหนาวมาจอ อยากมาเป็นดองหมายปองสาวอีสานใต้ น้องลาคำแพงอายหักแหงจนเบิดหัวใจ ดันดนมาไกลปานใดแต่ว่าหัวใจ บอกไกล ดอกนา
ผู้บ่าวยังมาปากหวานแฮะ
ปากหวานแล้วเนาะกระเด็นผู้สาวงามประเด็นนะ
บองเอ้ยบองสลันเมียงนี้แม่นแต่
เออบองเอ๋ยบองสลันเนียงอีลีเด้อ
ก็ลอเลี้ยงบองเอ้ยเนียงสลันจะนับบ้องได้
เนียงเอ๋ยบองสลันจะนับบองเด้อ เออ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 บองเอ๋ยบองสลันเนียงนี้เม่นเต
บองเอ้ยเนียงสลันบองอีลีเดอ ให้อยู่คู่กันอย่ามีวัน
โรยรายนี่ฮักน้องลา
โร ยรา เนียงสลันบองได้
บ่าวอีสานเหนืออยากมาเพื่อ
สลันสาวอีสานใต้แม่นเต้นดาสลันแล้วอย่าเพลอ ลืมกัน
อย่าตัวอายเด้อน้องลา อย่าทิมอย่าป่าบ่าวอีสานเหนือผู้นี้เด้อ ขอบคุณครับ
บองเอ้ยบองสลันอย่างนี้แม่นแต่
เออบองเอ๋ยบองสลันเนียงอีลีเด้อ
ก็ลอเลี้ยงบองเอ้ยเนียงสลันจะนับบ้องได้
เนียงเอ๋ยบองสลันจะนับเนียงเด้อ เออเออเออ เออบองเอ๋ยบองสลันเนียงนี้เม่นเต
บองเอ้ยเนียงสลันบองอีลีเดอ ให้อยู่คู่กันอย่ามีวัน
โรยรายนี่ฮักน้องลา
โร ยรา เนียงสลันบองได้
บ่าวอีสานเหนืออยากมาเพื่ อฮักเด้อ
สลันสาวอีสานใต้แม่นแฟนเด้อสลันแล้วอย่าเพลอ ลืมกัน ลูกอีสานคือกันสมอ้อยสลัน คือกันเด้อ
พ่อแม่เอ้ยวัฒนธรรมอีสานแต่เดิมเขาของเฮาหมอลำหมู่ลำมีบาทมีครูปูอินตาผู้เพิ่นผ้าเริ่มต้นทำนองเพื่อนได้ก้าวมาจังหวะเลี้ยวสลับสาวาดหาออกหน่วยนายเชิญคุณตาคุณยายคอยฟังไปในวันนี้ไขผ้าที่เอ่ยต่านตำนานธงกุล่าหลวงคนทั้งปวงคงเคยฟังเรื่องเล่าแต่ข้าวพุ่นเมื่อนี้พวกลูกหลานหมอลำสาเกตนครศิลป์ร่วมสืบสาน